สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ดิฉันนางสาวมนัสนันท์เมตตากิจไพศาลเลขที่ 24 ค่ะ
ดิฉันนางสาวภัคพรรถฟุ้งเลขที่ 28 ค่ะ
วันนี้นะคะเราจะมาพูดถึงหัวข้อเรื่องพฤติกรรมของสัตว์ค่ะ โดยพฤติกรรมของสัตว์ที่เรายกตัวอย่างมาก็คือ การขดตัวของกิ้งกือเมื่อโดนสัมผัสนั่นเองค่ะ
หนึ่งก็คือเป็นสัตว์ที่ไม่มีกระดูกสันหลังนะคะ อยู่ในไฟลัมอาร์โทรพอดค่ะ แล้วก็จัดอยู่ในชั้นนิโคพอดค่ะ ข้อ 2 นะคะ รูปร่างเป็นทรงกระบอกยาว ลำตัวแบ่งเป็นปล้องจำนวนมาก แต่ละปล้องมักมี 2 คู่ขาค่ะ ข้อ 3 ค่ะ มีหนวดหนึ่งคู่ใช้รับสัมผัสค่ะ ข้อที่ 4 นะคะ มีโครงร่างภายนอกคือ exoskeleton ทำจากไคติน ซึ่งมีความแข็งแรงพอสมควรค่ะ ข้อที่ 5 นะคะ คือการเคลื่อนที่ช้าเพราะมีขาจำนวนมากและขาสั้นค่ะ
ข้อที่ 6 การหายใจโดยใช้ท่อลมที่เปิดออกสู่ภายนอกทางรูเล็กๆเรียกว่า spiracle ค่ะ ข้อที่ 7 อาหารของกิ้งกือเป็นพวกซากพืชซากอินทรีย์ค่ะ ข้อที่ 8 การป้องกันตัวของกิ้งกือ กิ้งกือจะขดตัวเป็นวงกลมและอาจจะปล่อยสารพิษหรือกลิ่นเหม็นเพื่อไล่ศัตรูค่ะ การสืบพันธุ์แยกเพศ ตัวผู้มีอวัยวะพิเศษที่ปล้องที่ 7 เรียกว่าโกโนพอดใช้ถ่ายโอนสเปิร์มให้ตัวเมียค่ะ
การที่กิ้งกือขดตัวเมื่อโดนสัมผัสตัวนะคะ เป็นพฤติกรรมที่มีมาตั้งแต่กำเนิดค่ะ
ขอบคุณค่ะ